ถ่ายกันยังไงจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็แค่เบอร์12ถ่ายจริงๆก็จบแล้ว แต่สำหรับคนที่เราทำรถเองส่วนใหญ่ผมว่ามันก็มาทำประมาณนี้กันทุกคนเพราะมันทำเองมันไม่ได้แข่งกับเวลานะ ไม่ได้ต้องรีบร้อนอะไร คลิปนี้ก็ข้ามเรื่องโช้คไปก่อนนะเดี๋ยวรอให้มันครบ500โลแล้วมาพูดทีเดียวเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นสวิตปกตินะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบนี้ได้น้ำมันเครื่องที่ตัวเองต้องการมาแล้วนะครับเป็นตัวนี้ Idemitsu นะครับ 10W40 ตัวนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์ราคาย่อมเยามากนะครับอันนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องแท้ซึ่งถ้าบนแพลตฟอร์มแน่นอนมันถูกนะครับถูกกว่าแต่ต้องย้ำว่าแท้นะครับแท้ศูนย์ไทยนะไม่ใช่แท้อินโดนะถ้าแท้อินโดมันจะอยู่ราวๆไม่เกิน50 บาทต่อตัวนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้แท้อินโดอยู่ผมได้มาแค่ แล้วก็หัวเทียนนะครับหัวเทียนเข็ม NGK G Power นะครับแล้วแต่คนนะใช้เดิมๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่วิ่งทางยาวๆวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเพิ่มมันสักเบอร์หนึ่งนะครับอย่าไปใส่เยอะมากนะรถเรารอบมันไม่ได้สูงนะครับเดี๋ยวหัวเทียนมันจะบอดเบอร์นะครับจะเป็น CR7 HGP นะครับ CR7 หาง่ายมากนะครับคือผมร้านแถวบ้านผมมันมี 3-4 ร้านมีทุกร้านนะครับแต่บางร้านอาจจะไม่รู้ว่าฟินเขาใช้หัวเทียนอะไรเนาะเพราะฟินมันยังเป็นรถแบบ ใหม่นะครับที่แบบใหม่นี้ไม่ใช่ผลิตใหม่นะแต่หมายถึงว่ามันเพิ่งมาตีตลาดได้มันเพิ่งทำตลาดได้เพิ่งแบบบูมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเวลาเบิกอะไรอะไรมันก็จะแบบคนก็จะซื้ออะไรเยอะขึ้นนะเพราะคนใช้เยอะขึ้นนะครับทีนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะหัวเทียนมันใช้เบอร์อะไรทีนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งคือตัวผมเนี่ยวันนี้ผมหาบล็อกหัวเทียนไม่เจอก็หัวเทียนอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะคนที่เปลี่ยนตามงบประมาณก็มีงบเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยนถามว่ามันขับได้ไหมมันขับได้แต่จะพังเมื่อไหร่มันไม่รู้ไงนะครับส่วนกรองน้ำมันเครื่องนะใครถามว่าผมเปลี่ยนยังไงนะผมเปลี่ยนประมาณถ่ายน้ำมันเครื่อง2ครั้งเปลี่ยนให้เจ้านี่ครั้งหนึ่งก็น้ำมันเครื่องก็แล้วแต่อารมณ์บางทีก็ลากเยอะบางทีก็ลากน้อยอย่างเช่นตอนนี้ผมใส่ตัวนี้อยู่หยิบไปดูเนี่ยตอนนี้นะที่ใส่อยู่ผมใส่ตัวนี้นะ บางคนบอกว่าโอ้ คุณเสืออาจจะดูแลรถดีเพราะว่าดูแต่รีวิวนะใช้แบบตัวแพงๆอะไรตัวถูกๆผมก็ใช้เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ใช้เนี่ยล่าสุดใช้ตัวนี้แล้วบางคนก็ถามว่าเฮ้ยตัวเนี้ยก็ใช้ได้นะ1,000 โลถ่ายแต่ผมไม่ใช่ <laughs> ขับมาจะ 5,000 โลยังไม่ถ่ายเลยนะครับ น่าจะ 5,000 โลแล้วคือเช็คระดับน้ำมันเครื่องมันยังอยู่มันไม่หายไงมันหายแต่มันหายน้อยมันยังอยู่นะมันยังติดการขึ้นมาอยู่ก็คือก็ยังใช้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวเองก็ยังคิดเรื่องของน้ำมันเครื่องเอ๊ะจะเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีอะไรเงี้ยจะสั่งตัวไหนมาเปลี่ยนดีแล้วก็มันยังไม่มีเวลานะพอคิดขึ้นมาจริงๆปุ๊บติดงานติดเลยแม่งลืมแล้วก็ขับมาข้ามวันกลับบ้านมานอนข้ามวันเช้ามาทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่แหละใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็แล้วแต่คนนะบางคนบอกโอ้ใช้ลาก 5,000 โลจะเป็นอะไรเงี้ยก็คือก็รถใครรถมันนะครับอันนี้ก็บอกว่ารถใครรถมันผมก็เสียวๆเหมือนกันนะถ้าพูดตรงๆนะเสียวๆเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะเราเสพสื่อเยอะแต่พอเราใช้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่านะครับแต่มันมีอาการนะก็คือ สักประมาณ 3,000 กว่าโลอ่ะมันเริ่มเข้าเกียร์แบบมันเริ่มเกียร์มันเริ่มแข็งเวลาที่เครื่องร้อนนะครับรู้สึกได้เลยว่าเกียร์มันเริ่มแข็งนะครับที่เหลือไม่มีอะไรเครื่องไม่ดังเลยนะเงียบปกตินะครับวาล์วก็ไม่ดังร้อนก็ไม่ดังอะไรก็คือปกติหมดนะครับแค่รู้สึกแค่ตอนนั้นนะครับว่า มันเข้าเกียร์ยากแล้วก็เวลาที่เครื่องร้อนจะจัดเวลาที่ ร้อนจะจัดเลยแล้วเราลากรอบสูงๆวิ่งแบบไล่เกียร์มันจะรู้สึกว่ารถเนี่ยไม่ smooth มันจะหนืดๆนะครับในแต่ละเกียร์นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นกึ่งสังเคราะห์แล้วนะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็แบรนด์ Idemitsu ก็เป็นแบรนด์ที่ดีอยู่แล้วนะครับว่าใครๆก็รู้ก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ราคามันจับต้องได้ย่อมเยามันไม่เวอร์วังเกินไปผมก็จะมีเครื่องมือติดรถมาดูเครื่องมือติดรถผมกันนะครับ แล้วถามว่า พกไอ้แผ่นนี้ไว้ทำไมเอาไว้งัดยางนะครับเพราะว่ารองล้อแม็กเนาะไม่งั้นเดี๋ยวล้อแม็กเป็นรอยนะครับเอาอันนี้ไว้รองเวลางัดยางอันนี้ชุดบล็อกเล็กสูบลมเท้าเหยียบตัวเล็กบล็อกใหญ่ก็ จะเป็นประมาณนี้ ก็ผมก็จะมี เหล็กงัดยาง2อันนะครับเหล็กงัดยาง1ฟุตนะครับ1ฟุตหรือ12นิ้วนะคีมมาก่อนเลยเปิดฝา น้ำมันเครื่องก่อนเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมเปิดฝาน้ำมันเครื่องผมก็จะเช็คเรื่องของ O-ring นะ O-ring ฝาน้ำมันเครื่องว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพยังมันจะเป็น O-ring อย่างนี้นะครับมันบี้มันแบนมันเสียรูปไหมมันเริ่มแบนหรือยังเริ่มไม่กลมไหม นี่ออกแล้วดำแน่นอนครับไม่ต้องห่วง รู้ตัวเองเลยนะโอเคเนี่ยเราเห็นว่าน้ำมันเครื่องมันเหมือนมันจะไม่ออกเลยใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะมันยังมีค้างอยู่นะครับเอียงรถหน่อย ถ้าคนแบบถ่ายสายถ่ายน้ำมันเครื่องเองส่วนใหญ่ผมว่าเอียงกันทุกคนน่ะลองดูได้ทีนี้ก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะกรองน้ำมันเครื่องจะเป็นน็อตเบอร์8 3ตัวนี้เห็นว่ามันอยู่ฝั่ง กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยเยอะเลยนะครับดำแค่ไหนดูดิเนี่ยอย่างเงี้ยดำมากครับเนี่ยเราต้องมานั่งเช็ดอย่างเงี้ยบางทีศูนย์เขาไม่ได้เช็ดนะเนาะอาจจะเช็ดแบบแค่ผิวๆนะครับแล้วมันก็ยังมีน้ำมันเครื่องเนี่ยที่เลอะตามขอบพอทีเนี้ยพอปิดฝาไปปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าลูกค้าขับรถออกจากศูนย์ไปปุ๊บมันก็เหมือนกับเฮ้ยมีน้ำมันเครื่องซึมแต่เปล่ามันคือ มันมีค้างอยู่บริเวณเนี้ยแล้วพอเขาไขน็อตไปมันอาจจะแบบเกิดการกดกันแล้วมันก็เล็ดออกมาข้างๆพอขับไปเรื่อยๆปุ๊บฝุ่นเลอะปุ๊บถ้าฝุ่นเลอะเครื่องเยอะๆเมื่อไหร่จะเห็นชัดนะครับตรงไหนที่มีน้ำมันเครื่องเปียกๆอยู่นะฝุ่นมันจะไปเกาะเยอะเลยนะครับ หรือบางคันเงี้ยเช็ดเครื่องแห้งๆก็จะเห็นรอยคราบเยิ้มๆน้ำมันเครื่องคืออย่าไปตกใจบางทีมันไม่ได้หลวมไม่ได้อะไรครับแค่ว่าเขาไม่ได้เช็ดนะครับเราก็เช็ดก่อนแล้วก็ลองขับไปก่อน แต่ถ้ารั่วจริงๆแบบไขไม่สนิทจริงๆครับมันจะมีน้ำมันหยดออกมาเป็นหยดข้างล่างเลยนะ มันจะหยดเกาะกันเป็นเม็ดเลยครับแต่ถ้าแค่ซึมมันจะไม่ได้เกาะกันเป็นเม็ดๆอย่างนั้นนะครับ มันก็จะเลอะๆนิดๆนะครับเดี๋ยวเราเอา O-ring ออกก่อนนะ O-ring หาง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องหาไม่จำเป็นต้องไปซื้อแท้นะคือไปร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์เทียบ O-ring จากกล่อง O-ring ได้เลยครับมันเสียมันเป็นไงมันจะไม่กลมจับไปเงี้ยมันจะรู้สึกว่า O-ring มันลีลีมันเป็นเริ่มเป็นวงรีนะครับนั่นแหละคือเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยผมเริ่มรีแล้วแล้วใส่รอบนี้รอบหน้าเปลี่ยนละมาดูไส้กรองน้ำมันเครื่องกันดีกว่า EP นี้อาจจะยาวนิดนะค่อยๆทำไปอันนี้ไส้กรองเทียมนะครับโอ้โห ดำมากเลย นะครับมีเสียรูปนิดหน่อยนะครับไม่มีเศษเหล็กหรือเศษโลหะอะไรไปติดนะตัวนี้เนี่ยที่มันไม่เหมือนของศูนย์แท้ๆคืออะไรรู้ป่ะ วาล์วบายพาสนะครับวาล์วบายพาสมันไม่มี ตัวไหนเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อยเดี๋ยวเช็ดก่อนหน้าตาเหมือนกันครับเหมือนกันเลยแหละ เท่ากันอะไรทุกอย่าง สีมันก็เหมือนกันนะสีกองกระดาษเหมือนกันนะครับ มาดูวาล์วบายพาสของแท้นะครับของแท้จะมีวาล์วบายพาส คือตัวนี้ตัวกลางเวลาที่ ผ้ากรองมันตันนะครับมันจะมีวาล์วนี้เนี่ย นะครับเห็นป่ะกดไปปุ๊บมันจะแผ่นเนี้ยมันจะยุบไปมันเป็นสปริงดันอยู่นะครับเวลาที่ผ้ากรองตันปุ๊บเนี่ยน้ำมันไม่สามารถจะเข้าผ้ากรองได้แรงดันน้ำมันมันจะผลักลิ้นตัวนี้จนเปิดให้น้ำมันเนี่ยสามารถโฟลเข้ามาในระบบได้ ก็คือคุณไม่ต้องกลัวเครื่องพังอ่ะถ้าคุณจะไม่เปลี่ยนมันถ้าคุณใส่ของแท้นะคุณไม่ต้องกลัวมันจะพังนะครับต่อให้คุณไม่เปลี่ยนมันเพราะว่ามันจะเข้าวาล์วบายพาสอยู่ดีนะแล้วก็ยิงตรงเข้าระบบไปแล้วก็มันมีกองละเอียดมันมีกองหยาบใต้แข้งอีกทีหนึ่งแล้วก็เหมือนพวกเวฟก็มีกองหยาบใต้แข้งนะครับข้อดีของฟินนะครับที่มีกองอย่างนี้นะครับน้ำมันเครื่องก็คือจะสะอาดนะจะไม่มีอะไรไปปนเปื้อนหรือว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของรูฉีดน้ำมันตันนะอย่างเช่นรูฉีดน้ำมันใต้กระโปรงลูกสูบนะครับถ้ามีเศษอะไรหลุดเข้าไปมันตันง่ายมากมันรูเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นพี่เวฟเนี่ยพี่เวฟจะไม่มีเนาะก็คือด้านล่างจะตันนะครับเวฟเนี่ยจะรู้ตัวนี่ทีเวฟก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาคือผมก็ทำ จะรู้ตัวกันก็คือน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นไปเลี้ยงฝานะครับ แบบ เดินเบา idle อ่ะไม่มีน้ำมันเครื่องออกเลยพอบิดหน่อยเริ่มมีนั่นปุ๊บมันถึงจะไหลแต่ทีเนี้ยมันยังไม่มีน้ำมันไหลออกไปก็แกะดูแผ่นกรองใต้เครื่องได้เลยครับตันแน่นอนนะเศษจะเยอะแต่สำหรับยามาฮ่าฟินส่วนใหญ่แผ่นกรองใต้เครื่องจะสะอาดมากครับจะเปรียบเพราะว่ามันมีตัวนี้รับอยู่ครับนี่นำมาดูของเทียม อันนี้คือของเทียมครับวาล์วบายพาสจะไม่มีนะมันมีหน้าตาเหมือนวาล์วบายพาสก็จริงครับแต่กดลงไปไม่ได้ครับมันถูกหล่อติดกันเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับนี่คือจุดต่างเลยนะครับจุดเดียวที่ผมเห็นเลยแบบชัดๆเลยนะ หนักไม่ไหว ถ่ายกันยังไงจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็แค่เบอร์12ถ่ายจริงๆก็จบแล้ว แต่สำหรับคนที่เราทำรถเองส่วนใหญ่ผมว่ามันก็มาทำประมาณนี้กันทุกคนเพราะมันทำเองมันไม่ได้แข่งกับเวลานะครับ ไม่ได้ต้องรีบร้อนอะไรอ่ะกรองน้ำมันเครื่องทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องกลัวใส่ผิดเพราะว่าถ้าใส่ผิดคุณจะปิดฝาไม่ได้ครับฝานี้มันจะลงไม่ได้ มันจะชนมันจะมีรูโหว่ๆไอ้ตรงนี้ถึงจะเข้าได้อย่างเงี้ยคือถูกถ้าใส่ง่ายยังไงก็ใส่ไม่ได้ นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวใส่ผิดมันบังคับเราอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยแค่นี้เองจากนั้นก็ใส่น็อตเข้าไปถ้าเราคิดว่าแพงเราทำเองนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันซื้อเวลาให้ตัวเองอะระหว่างนั้นก็ไปทำธุระไปทำอะไรก็ได้ทิ้งรถไว้อะไรเงี้ย ก็มันก็จะเป็นทางออกคนละแบบนะมุมมองหลายมุม บางคนยุ่งๆก็ต้องจำเป็นต้องทิ้งรถไว้ขี้เกียจทำไม่มีเครื่องมืออยู่หออยู่อะไรเงี้ยนะครับกลิ่นไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่กลิ่นสังเคราะห์เลยครับเป็นกลิ่นน้ำมันเลย แบบกลิ่นตุยๆอ่ะ ดูสีน้ำมัน Idemitsu กันนะครับ ก็ปกติแหละ <laughs> ไม่มีอะไร สีปกติ ใสดีนะ ดูแล้วมันแบบมันใสว่ะ แล้วก็มันไม่ค่อยหนืดนะครับ มันใสอะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่หนืดแล้วมันจะไม่ดีนะครับ บางที มันดูใสดูลื่นครับ แต่ฟิล์มชั้นฟิล์มเขาดีนะ เหมือนกับน้ำมันเครื่องที่ผมถ่ายนะ มันหนืดจริงครับ แต่ชั้นฟิล์มผมว่าคงสู้ไอ้แบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วถ่ายหมดเลยนะลิตรนึง เพราะว่าเราเอียงรถถ่ายนะครับ เราถ่ายออกหมดเลย ล็อกได้เลยนะครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ทิ้ง idle ไว้ เดินเบาไปนะครับ สักพักหนึ่งให้น้ำมันเข้าระบบก่อน เพราะเราเอียงรถถ่ายออกมาเยอะนะครับ นะครับยัดใส่ได้สบายนะครับ แต่ U-box ก็แค่ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เพราะมีแค่เครื่องมือนี่ก็เต็มแล้ว จัดดีๆนะครับ U-box รถเรามันก็กำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ถ้ามียางในก็ยางในวางสองเส้นก็จบนะครับ แล้วก็ปิดเบาะได้เลย นี่เครื่องมือติดรถผมนะครับ ขาดแค่บล็อกหัวเทียนตอนนี้เดี๋ยวต้องมาซื้อ
ถ้าทุกท่านชื่นชอบคลิปที่เสือไรเดอร์ทำนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบประมาณไหนนะครับ ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้ามาตอบ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ